สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ ซีรีส์ประจำวันพระนะวันนี้ค่ะ เราใช้ไพ่สำรับนี้เลยในการที่จะมาดูให้กันเนาะนี่สำรับนี้กล่องเป็นแบบนี้นะ เพิ่งทำรีวิวไพ่ไปค่ะ สามารถตามไปดูรีวิวได้ถ้าเกิดว่าชอบหน้าไพ่เนาะสำรับนี้ชื่อว่าอ่า Vintage Tarot เนาะเป็นคนชอบไพ่สไตล์ Vintage อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสำรับนี้ก็เป็นอีกสำรับหนึ่งที่น่ารักนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าภาพกันว่าจะเป็นยังไง และพลังงานของ Vintage Tarot เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องราวความรักยังไงบ้างสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็น Random หรือ Collective ค่ะ พลังงานเป็นเรื่องราวของคนสองคนเนาะชื่อว่า Story of Love ค่ะ จะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นก็ได้ ลองฟังเป็น Entertainment เนาะฟังเป็นเรื่องราวว่าแบบเออเรื่องราวความรักมันก็มีแบบนี้ด้วย ดูซิว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใคร ซึ่ง อี พี นี้ค่ะเป็น อี พี ที่แบบ แปดสิบ กว่าแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้แต่ละ อี พี เปิ้ลใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณชอบวิธีการอ่าน อาจจะมี อี พี ไหนก็ได้เนาะที่อาจจะตรงกับคุณ ถ้าเกิดว่า อี พี นี้ไม่ตรงนะอะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือตรงต่อเนื่องมาหลาย อี พี ก็มี จริงๆเปิ้ลไม่ได้ตั้งใจทำเป็นแบบซีรีส์ในเชิงที่แบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ เป็นเรื่องแยกจากกันได้ แต่ว่าบางทีพลังงานมันก็ต่อเนื่องไพ่ก็ยังอยากจะเล่าเรื่องราวเดิมๆอีกอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ดูกันได้นะคะ เราจะทำกันทุกวันพระนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Energy ด้านบนเป็นพลังงานฝั่งของคุณ ด้านล่างเป็นพลังงานฝั่งของอีกใคร ใครอีกคนนึงเนาะ อาจจะเจอกันแล้วหรือยังไม่เจอกันก็ได้นะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะของคุณ Strength เด็กถือดาบแล้วก็แปดไม้ ใต้สำรับเป็นสี่เหรียญนะ เหมือนแบบเอ่อแก้ปัญหาเนาะ อยู่ในพื้นที่ของเราทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรของเราไปอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็แก้ปัญหาอ่ะประมาณนี้เท่าที่เปิ้ลเห็นนะเหมือนเป็น energy ของการที่ ก็ใช้ชีวิตไป คุณอาจจะมีคนในใจก็ได้นะ เพราะมันมีเด็กถือดาบ คืออาจจะแบบส่องๆสนใจ แต่ว่าก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรก็ทำงานหาเงินไป แต่พอคิดถึงก็อาจจะหันไปส่อง หันไปมองบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าไม่ได้ดูเร่งรีบ ไม่ได้ดูพยายาม ไม่ได้ดูจะเข้าหาเท่าไหร่ เหมือนแค่แบบเออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมก็แค่ไปเห็นเนาะ ถ้าเกิดเห็นว่าเขาสบายดีคุณก็แฮปปี้อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามีคนในใจนะ แต่ถ้าไม่มีเปิ้ลก็มองว่าถ้ามันมีใครเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณน่ะ คุณจะรู้สึกว่าก็เปิดใจคุยนะ แต่ว่าไม่รีบเนาะ ด้วยความว่าเป็นไพ่ Strength เนี่ย คุณจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไปเนาะทำงานหาเงินอะไรไป ถ้ามันมีการติดต่อสื่อสารมา อ่าคุณก็อาจจะเหมือนพูดคุยก็ได้ ถ้าเป็นคนใหม่หรือคนเก่าใดๆก็ตามคุณก็จะมีการเปิดใจพูดคุย แต่คุณจะไม่รีบเลยนะ หรือถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ย แปลว่าคุณอาจจะเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรอะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียออนไลน์ต่างๆ ใช้แบบโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย คุณก็จะอยู่กับตัวเองค่ะ แล้วก็ทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรของคุณไปมากกว่าเนาะ เพราะมันมีการคิดเรื่องเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็น energy ฝั่งของคุณ ซึ่งก็ไม่ได้บอกถึงอารมณ์ว่าทุกข์สุขอะไรยังไง เปิ้ลคิดว่าอารมณ์ค่อนข้างโอเคนะ หมายถึงว่า neutral แก้ปัญหาใช้ชีวิตอะไรไปแบบนี้ ในขณะที่พลังงานฝั่งของอีกคนนึงค่ะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ก็ได้ อาจจะเคยเจอหรือยังไม่เจอ ก็ได้เหมือนกัน energy เขาแบบดูแบบแย่ เออเปิ้ลเท่าที่เปิ้ลรู้สึกนะ คือมีเก้าไม้สามดาบ แล้วก็ห้าเหรียญ คืออยู่ในภาวะที่แบบเจออุปสรรคปัญหาพอสมควรเลยนะ เปิ้ลไม่รู้ว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ยรู้จักกันหรือยัง เพราะไพ่ไม่ได้บอกเนาะ แต่บอกว่าเขาเหนื่อย ของคุณเป็นแปดไม้ คือการงานคือก้าวหน้าเนี่ยหรอปะ แบบค่อยๆขยับขยายไปข้างหน้า แต่เก้าไม้มันคืออะไรเดิมๆ เหนื่อยวนไปวนมา แล้วก็มีสามดาบคือความไม่ได้ดั่งใจต่างๆ แล้วมีห้าเหรียญอีก เป็นไพ่ของความขาดแคลนค่ะ หมายความว่า ถ้าเขาโฟกัสในเรื่องงานอย่างเดียว ยังไม่ได้แบบว่ามีฟงมีแฟนหรือไม่ได้อะไรกับคุณเนาะ หรือยังไม่ได้เจอกัน มันเหมือนกับว่างานก็หนักนู่นนี่เงินก็แบบเหมือนติดขัดอะไรเงี้ย มันเหมือนชีวิตเขาเจอแต่อุปสรรคปัญหาแล้วก็ติดขัด ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะเลย โดยเน้นไปเรื่องงานกับเรื่องเงินเนอะ ไอ้เรื่องที่ผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ย ถ้าเขากับคุณยังไม่เจอกัน หรือตัวเขาเองอาจจะมีบาดแผล มีวิกฤตชีวิต อะไรก็ได้ แต่มันมีความเหนื่อยค่ะ เปิ้ลรู้สึกว่าเขาเหนื่อย แล้วเขาก็อยากจะอยู่นิ่งๆเนาะ แต่ถามว่ามือก็ยังคงทำไปนะ หมายความว่าถ้าเกิดทำงานก็ยังคงทำไป ยัง ยังอยู่ในวินัย ยังมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ต้องทำอยู่ แต่ว่ามันเหมือนมีเรื่องให้เขาผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกับเขายังไม่เจอกัน ก็ต้องบอกว่าของคุณอะทำงานหาเงินไปเรื่อยๆ มีความสุขเลยค่ะ energy ของเขาเนี่ยมันเหมือนแบบเขาต้องผ่านวิกฤตอะไรมาก่อนถึงจะได้มาเจอคุณอะไรแบบนี้เนาะ อืม แต่ถ้าคนคนนี้คุณรู้จักกันแล้วเนี่ย ก็เนี่ยแหละ ถ้ามันไม่รู้คุณรู้หรือเปล่า แต่ชีวิตเขามันค่อนข้างจะ toxic ดราม่า แล้วก็ผิดหวังเสียใจค่อนข้างมากในช่วงจังหวะเวลานี้เนาะ อ่ะ เรามาดูกันต่อแล้วจะเป็นยังไง เพราะอันนี้เป็น energy เริ่มต้นนะ ว่าตอนนี้อารมณ์ของคุณประมาณนี้ อารมณ์ของคนคนนั้นประมาณนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปคะ มา เจอกันหรือยังสองคนนี้ ไหนไพ่ช่วยเล่าให้ฟังที ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้เนาะ เพราะว่าไพ่ชุดแรกเนี่ยไม่เห็นเลยค่ะ ว่ารู้จักกันหรือเปล่า หนึ่งถ้วย ว้าว สองถ้วย ไอ้ยะ หกไม้ สี่เหรียญ เฮ้ย อันเดิมอะสี่เหรียญอันเดิมอะ อืมแปลว่าจะมีการหยิบยื่นความรักมาให้ ซึ่งบนมองว่า ถามว่ารู้จักกันแล้วไหมมันอาจจะเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะเออเพราะ energy มันดูแปลกใหม่มากเลยเปิ้ลรู้สึกว่าเออมันอาจจะมีการอยู่ๆมีเหตุ มีโชคชะตา มีแบบ divine นำพาให้คุณสองคนมาเจอกัน แล้วเจอกันแล้วมันเหมือนแบบปิ๊งอะ เออเพราะว่าไพ่ใต้สำรับยังคงเป็นสี่เหรียญเหมือนเดิมก็เลยมองว่าเฮ้ยคือถ้าเกิดก่อนหน้านี้รู้จักกันก่อนหน้านี้มันแปลว่าไม่ได้เป็นแฟนกันนะ มันเป็น energy แบบยังไม่เคยคบกันใช้คำนี้แล้วกัน ยังไม่เคยมี commitment กัน ถ้าเป็นคนคุยอะไรเงี้ยเป็นไปได้ แต่หรือไม่ก็อาจจะไม่เคยเจอกันเลยก็ได้ เพราะมันเป็น fresh เนาะหนึ่งเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ชอบกันเนาะแล้วก็หกไม้ไปแล้วว่าอาจจะเจอเจอจากหน้าที่การงานก็ได้นะคะ หรือเดินทางมาเจอกันก็ได้เหมือนกันอะแต่มันเป็นอย่างเงี้ยมันคือแบบเจอแล้วมันก็รู้สึกดีตัวฝั่งคุณนะอ่าแปลว่าคุณจะมีคนเข้ามานะ คนคนนี้ด้วย เพราะว่า energy รวมมันยังเป็นใบเดิมอยู่อะนี่ขนาดสับไพ่แล้วนะ Judgment เนี่ย พรหมลิขิต Hermit Chariot เนี่ยอยู่ๆก็แบบฟ้าส่งมานี่ขนลุกอยู่ ฟ้าส่งมาให้คุณสองคนเจอกันเปิ้ลไม่รู้นะว่าคนคนนี้เป็นแบบไหน ถ้าเกิดคุณเคยคุยกันมันอาจจะเจอเจอกันจากหน้าที่การงาน อ่าอะไรก็ได้ แล้วก็อาจจะไม่ได้อะไรกันอยู่ๆแบบ โชคชะตาเวลาที่เหมาะสมค่ะ มันนำพาให้คุณสองคนอยู่ๆก็เอ๊ะยังไงนะ เพราะเขาดูเป็นคนแบบ Hermit เนี่ยจริงๆมันคิดว่าเขากับคุณน่าจะแบบไม่ได้ มันดูแปลกอะที่เราสองคนมาเจอกัน หรือว่าเราได้เรียนรู้กันหรืออะไรเงี้ยแต่อยู่ๆมันมีเหตุค่ะมันเป็นไพ่เดินทางสองอันเลยคุณเห็นไหมมีทั้งหกไม้ทั้ง Chariot แปลว่าคุณสองคนจะถึงเวลาในการที่จะมาเจอกันเฉยเลย พอเจอกันแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าแบบเนี่ย judgment กับหนึ่งถ้วยคือมันเป็น เป็นเหมือนพรหมลิขิตนำพาให้เราสองคนมาเจอกันค่ะ แล้วก็เขาค่อนข้างจะคิดหนักพอสมควรกับความสัมพันธ์นี้เนาะเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาโสดมานาน หรือเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมาก มี energy ของคน ราศีกันอะเป็นคนแบบคิดเยอะคิดมาก เป็นคนละเอียด เป็นคนที่แบบ เป็นคนค่อยๆคิดเนาะเออไม่ได้เป็นคนรีบร้อนนะ เป็นคนที่เหมือนคิดให้ดีก่อน คิดให้ทั่วถ้วนถี่รอบคอบอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเขาจะสานสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นพอมันมาเจอกันเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอะจะชอบเขา คุณจะมีความรู้สึก spark เพราะว่าไพ่ถ้วยนะมันอยู่ที่คุณเนาะเหมือนแบบเออรู้สึกว่าคนนี้แบบเออเหมือนแบบ เอออยู่ๆทำไมเจอโชคโชคชะตานำพาแล้วคุณก็ชอบเขาในขณะที่ฝั่งเขาเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเหมือนพรหมลิขิตนำพาให้มาเจอกันแต่เขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าเออมันมีระยะทางหรือเปล่านะมันแตกต่างกันหรือเปล่าอายุต่างกันหรือว่าไกลกันหรืออะไรก็ไม่รู้ที่มันดูเหมือนมีความแตกต่างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เปิ้ลคิดว่ามันจะค่อยๆเริ่มนะใครที่โสดอยู่เข้ามาดู Story of Love วันนี้เปิ้ลคิดว่าคุณจะได้เจอนะเออใครรอคอยคือถ้าเกิดอยู่ๆอ่ะคุณไม่เคยดูแล้วและ energy มันก็ดึงดูดให้คุณมาดูคลิปนี้มันเป็นไปได้สูงเลยค่ะว่า จักรวาลอยากจะบอกคุณเนาะว่าคุณมีโอกาสกำลังจะได้เจอใครบางคนเข้ามาแล้วนะแล้วยังไงต่อคะความสัมพันธ์นี้ หกถ้วยนี่ไง คุณจะรู้สึกผูกพันเหมือนคนเคยรู้จักกันมาก่อน Temperance Four of Swords อ่าฮะ หก เหรียญ อาจจะเป็นคนเคยรู้จักกันมาก่อนอย่างที่เพื่อนบอกเนอะ คือเคยเจอกันมาเป็นเพื่อนสมัยเด็กสมัยเรียนหรือเคยคุยกันแล้วก็หายไป และอยู่ๆมันก็มีการวนกลับมาทักทายพูดคุยด้วยภาระปะปังหรือว่าด้วยหน้าที่หรือว่าดีวายอะไรไม่รู้จัดสรรค่ะ พอถึงเวลาที่เหมาะสมคุณสองคนจะได้กลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กันแบบงงๆเนอะ แต่เปิ้ลคิดว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันเนอะ มีทั้ง Chariot มีทั้ง Temperance แปลว่าอาจจะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศอยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆก็จักรวาลนำพาให้คุณสองคน เฮ้ย จากที่เงียบๆไม่ได้คุยกันมาตั้งนานอยู่ๆก็มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุผลใดๆก็ไม่รู้เนอะ เออ สองเหรียญ Temperance กับสองเหรียญเนี่ย Two of Wands เนี่ย อยู่ไกลกันจริงๆ อัศวินไม้ ไม่มันจะมีการแบบพูดคุยกันจริงๆ คือผ่านออนไลน์ก่อนก็ได้นะ ออนไลน์หรือไม่ก็อยู่ไกลกัน แล้วก็ต้องแบบเดินทางมาเจอเจอกัน แต่ว่าโดยปกติแล้วคุณสองคนไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอะ เออ ทำงานคนละที่ อยู่กันคนละจังหวัด อยู่กันคนละประเทศแบบนี้ก็ได้ ถ้าเจอกันนะ แล้วมันจะต้องมีการพูดคุยผ่านออนไลน์แน่นอน เออ เปิ้ลมองว่า เฮ้ย มันเหมือนแบบคนเคยรู้จักนะ เอาตรงๆ เพราะ energy มันเหมือนวนเวียนเนาะ เคยรู้จักแต่เปิ้ลบอกเลยค่ะว่าคุณไม่ได้เคยเป็นแฟนกันแน่ๆ เหมือนไม่ได้มี commitment อะไรกัน อาจจะแบบเป็นเพื่อนกัน แล้วก็หายกันไปตั้งนาน อยู่ๆก็กลับมาพูดคุยแล้วก็อยู่ เอ้ย เพราะมันขึ้นถ้วยตรงคุณแล้วแบบอยู่ๆก็ spark อะไรแบบเนี้ย อ่ะเป็นไปได้อยู่ก็รู้สึกว่าเออมันรู้สึกดีจังเลย ทั้งที่ตอนแรกนู้นตอนนู้นที่เจอกันอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยก็ได้เนาะ เนี่ย แล้วมันก็มีการวนเวียนมีเหตุให้ต้องแบบมาคุยกันอะไรฝั่งคุณอะเป็นฝั่งที่มีความรู้สึกมากกว่านะ เป็นฝั่งถ้วยเนาะ คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคุ้นเคย ทำไมรู้สึกรักผูกพันชอบ แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเออคนนี้เออแบบโชคชะตานำพาเนอะ ทำไมมันถึงวนมาเจอกันได้ อะไรแบบเนี้ย คืองงๆอะไรประมาณเนี้ย เป็นไปได้สูง อืม นะ แนวโน้มแบบเออมันจะมีโอกาสได้มาพูดคุยสานสัมพันธ์กัน แล้วมันจะได้พัฒนาไหมคะ ไหนมาดูซิ energy เหมือนดีเลยนะ เออ energy ดีเลยนะ อืม จะได้พูดคุยสานสัมพันธ์กันไหมคะ เขาจะชอบคุณไหมเนี่ย ทำไมดูเหมือนคุณชอบเขาแล้วเขาชอบคุณหรือเปล่า ไหนมาดูซิ อือฮึ หนึ่งเหรียญ energy ฝั่งคุณคือดีมาก เด็กถือไม้ ห้าถ้วย อืม พอบอก energy ดีมากขึ้นมาเป็นห้าถ้วยเลย เก้าเหรียญ อ่ะ โอเค มันเป็นการเริ่มต้นนะ เปิ้ลคิดว่าคุณจะชอบเขา แต่ด้วยบาดแผลใดๆที่คุณเคยมีมา ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม แต่เปิ้ลไม่ได้คิดว่าเป็นกับคนนี้นะ เพราะว่า เพราะว่าคุณกับเขามัน fresh มากเลยอะมันไม่ได้ดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเคย toxic กันมาอะไรแบบนี้เนาะ คือมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเคยผ่านแผลมา เท่าที่เปิ้ลเห็นนะห้าถ้วยคือ เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มา แล้วเราก็เลยกลัวที่จะสานสัมพันธ์กับใคร แต่ว่าด้วยความคนเนี้ยมันมีความคลิก มันมีความเข้ากันได้หลาย ๆ อย่างที่ทำให้คุณเปิดใจ ในการจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ค่ะ แต่ว่ามันจะช้านะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญเนาะ แล้วมันยังเป็นเก้าเหรียญอยู่แปลว่าคุณก็จะยังโสดสวยหล่อและรวยมากอยู่อะไรเงี้ย แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าเนี่ยแหละไพ่มันขึ้นมาบอกว่า เพราะว่าเราเคยมีแผลหรือเราเคยมีบาดแผลเราเคยกลัว ถ้าคนคนนี้เคยคุยกับคุณในเชิงเป็นคนคุยเนาะ แล้วหายไปแล้วพอกลับมา มันจะมีความหลอนอยู่ ถ้าเป็นเคสนั้นจะหลอนว่าแบบเออเดี๋ยวมันก็หายไปอีกหรือเปล่า มันจะพัฒนาได้จริงๆหรออะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะมีความระวังแล้วช้า แต่ถ้าคนนี้เป็นคนใหม่กิ๊กเลย คือไม่เคยสานสัมพันธ์ในเชิงแบบว่ามุ้งมิ้งเลยอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็จะเป็นการที่คุณเคยมีปมมีแผลในอดีต แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เข้ามากลัว มันเป็นความกลัวแล้วกันเนาะ กลัวจะเจ็บกลัวอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆเริ่ม แต่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณปิดใจนะ เพราะมันมีการเริ่มต้นเห็นไหม มีทั้งหนึ่งเหรียญ มีทั้งเด็กถือไม้ แปลว่ามันมีความรู้สึกดี มี passion มีความรู้สึกชอบ ในความสัมพันธ์นี้มากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะค่อยๆลอง <laughs> ลอง ค่อยๆสานสัมพันธ์กับคนคนนี้นะ แล้วเขาล่ะ จริงจังจริงใจหรือเปล่า สิบไม้ The Star The Sun โอเค เปิ้ลว่าคุณถูกสเปคเขาเหมือนกันนะ คุณมีความแบบถูกใจใช่เลย มีความตรงสเปค มีความดูดี แต่ว่ามันก็ดูเป็นไปได้ยากเนาะ สิบไม้เปิ้ลมองว่ามันเป็นไปได้ยากยังไงไม่รู้ เพราะว่าสถานะของคุณสองคนเหรอ หรือว่าด้วยหน้าที่การงาน หรือด้วยอะไรไม่รู้ แต่ทำไมเขาแบกหนัก เปิ้ลมองว่าคือเหมือนตรงสเปค เหมือนถูกใจนะ แต่อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะเป็นระยะทางหรืออายุหรือเปล่า ที่ทำให้มันดูมีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ เพราะเมื่อกี้มันมี ระยะทางไพ่ระยะระยะทางเยอะมากเลยเนาะ อืม เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้คุณก็ไม่อยากรีบ เพราะคุณเคยมีแผล เขาก็ไม่อยากรีบ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ง่ายในความสัมพันธ์นี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิบไม้แปลว่าอะไรคะฝั่งเขาทำไมมันถึงแบกหนักจังเนี่ยขอดูหน่อย ทั้งที่เป็น The Star กับ The Sun เลยนะ อ่ะ King ถือดาบ อ่ะ คิดเยอะ อ่ะ โอเค คิดเยอะ คิดมาก มีความเหมือนแบบเหมาะสมกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ เออ เป็นไปได้เหมือนกันที่เปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน เขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากตั้งแต่แรกอย่างที่เปิ้ลบอกว่ามันมีไพ่ Hermit เนาะ พอขึ้นสิบไม้พอเราเปิดปุ๊บมันกลายเป็น King ถือดาบ แปลว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคน logic มากเลย คือแบบเออ มันจะยังไง มันจะเหมาะกันไหม คนอื่นจะมองยังไง คือเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบ กังวลอะเออ มีความกังวลใจสูงคุณอะมีความกลัว กลัวผิดหวัง แต่เขามีความกังวลใจในเรื่องของการที่แบบเหมาะสมไหมคนอื่นจะมองยังไง มันจะเข้ากันได้หรือเปล่า มันจะแบบพัฒนาแล้วมันจะยังไง มันจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่า คือเขาจะคิดไปในเชิงอุปสรรคปัญหาตรรกะเนาะ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบเป็นเชิง feeling เออ เป็นแบบอารมณ์ความรู้สึก emo เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าคนที่เข้ามาดูช่องเปิ้ลอะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า เพราะค่อนข้างจะแบบ sensitive กว่า emotional กว่าเนอะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพลังงานแบบ masculine หน่อย คือมีความเป็นตรรกะ แต่คุณสามารถสลับกันได้นะคะ คุณจะเป็นพลังงานแบบไหนก็ได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาดูเป็นคนแบบคิดเยอะคิดมากอะคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลด้วย เออ นะ แล้วยังไงต่อไปคะไหนดูต่อค่ะ แล้วไงความสัมพันธ์นี้มันจะได้พัฒนาไหมคะ รอบสุดท้ายไหนดูหน่อยสิ ยังไงยังไง High Priestess Seven of Wands นะคะ เจ็ดไม้ Emperor อือฮึ King ถือถ้วยอะค่ะ โอเค อ่าดูฝั่งเขาด้วย Queen ถือไม้ อ่าฮะ เจ็ดเจ็ด Wheel of Fortune โอเค อะ King ถือถ้วย มีความรักอยู่ตรงนั้นแหละเอาตรงๆก็คืออย่างที่บอกแหละว่าเขาคิดเยอะ ในขณะที่คุณก็เหมือนแบบกลัวผิดหวังอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็เลยค่อยเป็นค่อยไปค่ะ มันจะรีบไม่ได้เลยนะ คุณก็มองว่าเขาดูแบบ ก็ไม่ได้ชอบคุณมากหรือเปล่า เหมือนหรือหรือมาดีลกับคุณเพราะว่าธุระปะปังหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คุณมีมี intuition กับเขาเนาะ มี High Priestess ขึ้นมาแปลว่าคุณมีความรู้สึกว่า คุณว่าคุณรู้หรือคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะว่าเขามีความรักคุณอยู่นะ เขาชอบคุณอยู่นะ แต่การแสดงออกของเขาอะมันดูเหมือนแบบขัดแย้งกันนึกออกปะพอมันขัดแย้งปุ๊บคุณก็เลยไม่อยากแสดงออกความรู้สึกให้เขารู้เหมือนกัน <laughs> มันก็เลยเป็นการต่อสู้กับตัวเองค่ะว่าเราจะไม่แสดงออกว่าเราชอบเขาก่อน เพราะว่าตัวเขาเองก็ดูแบบ คือคุณอะเหมือนขัดแย้งกับตัวเองในเชิงที่บอกว่าเฮ้ย เออฉันรู้สึกนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีเซนส์ว่าเขาก็ชอบฉันเหมือนกัน ฉันไม่ได้คิดไปเองนะ แต่การแสดงออกของเขาทำไมมันดูเป็น Emperor จังเลยอะมันดูเป็นคนแบบว่าเก๊กๆนิดนึงเนอะ Emperor คิดคิดสภาพเหมือนคนที่เป็นเจ้านายเนี่ยเขาจะแบบมีความมีฟอร์ม มีการวางฟอร์ม มีความแบบไม่ไม่แสดงออกชัดเจนหรือจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเฮ้ยตกลงเขายังไงวะเขาแบบ แบบชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ลึกๆอะคุณรู้แหละว่าเขาชอบคุณเนาะในขณะที่เขาก็เหมือนกันเออตลกมากเลยคู่เนี้ยคือเขาก็เขาก็รู้สึกกับคุณนะจริงๆเหมือนที่คุณคิดนั่นแหละ มีไพ่เจ็ดดาบ แต่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าคุณก็ดูขี้เล่น ดูมีเสน่ห์ดูแบบ พอคุยกันแล้วแบบเขาก็งงว่า เอ้ย มันคือแค่เล่นๆ หรือคุณก็ชอบเขาวะอะไรเงี้ย แต่มันเหมือนคนสองคนที่ไม่ยอมเปิดใจพูดกันตรงๆ นึกออกปะว่า เออชอบนะ แบบเป็นแฟนกันไหมจีบกันไหม คือคุยคุยกันเล่นๆแล้วเหมือนหยอดหยอดเหมือนคุณก็เล่นกับเขาไง แต่ว่าเขาก็แบบ เอ๊ะ ชอบหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า หรือว่าไม่ชอบหรือยังไง <laughs> มันก็เลยมีความแบบรักกันนะ ชอบกันนะ แต่ว่ามันดันกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนแบบเออใครใครเปิดเผยความรู้สึกก่อนแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเหมือนต่างคนต่างกลัวเสียฟอร์ม ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเลยเหมือนกับแอบชอบรู้สึกดีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยคุณชอบเขาไหมหรือว่าคือคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาเขาเนาะทั้ง The Star ทั้ง The Sun ทั้ง Queen ถือไม้มันบอกเลยค่ะว่าคือคุณตรงสเปคเขามากๆใช้คำนี้เลยนะคือแบบ คือแบบมี passion แล้วก็แบบชอบตรงสเปคมีเสน่ห์แล้วพอคุณมีเสน่ห์แล้วสวยหรือดูดีหรือหล่อในสายตาของเขาเนี่ยมันไม่แปลกค่ะที่เขาจะรู้สึกว่าคุณจะชอบเขาเหรอแล้วมันจะมีคนมาชอบคุณเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย คือคุณคุยกับเขาคนเดียวไหมหรือใดๆอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาก็ไม่กล้าถามคุณตรงๆนึกออกเปล่าเขาก็จะเหมือนแบบแอบส่องแอบดูแล้วก็แบบ ค่อยๆดูไปไม่แน่ใจแต่ก็ไม่กล้าถามกลัวแบบกลัวเสียเหลี่ยมอะเนาะกลัวถามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรู้ว่าเขาชอบอะไรประมาณเนี้ยมันเลยเหมือนเป็น energy ของการชักกะเย่ออยู่ว่าแบบเออตกลงยังไงแต่คุยกันนะเออจริงๆคือในใจเปิ้ลคิดว่าคุณสองคนรู้กันแหละว่าคุณอะชอบกันแต่มันดันไม่มีใครยอมพูดออกมาว่าแบบเออแบบชอบนะแบบลอง เอ่อสานสัมพันธ์กันไหมหรือคบกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นความสัมพันธ์น่ารักๆนะอะนี่มันห้ารอบแล้วนะแต่ขอเปิดอีกอันหนึ่งว่าตกลงความสัมพันธ์นี้มันจะได้พัฒนาไหมคะตกลงจะมีใครพูด พูดไหม หรือมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมอ่าไหนดูนะคะขอบทสรุปสามใบค่ะตกลงจะเป็นยังไงคะความสัมพันธ์นี้ มามันค่อนข้างน่ารักนะ energy วันเนี้ย อัศวินเหรียญ สามถ้วยโอเค สี่ถ้วยอ่ะ อัศวินถ้วยเนี่ยมันมีความรักอยู่ตรงนั้นแน่นอนแต่การความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาช้ามากๆค่ะเพราะว่าด้วยอัศวินเหรียญเนาะคือมันจะกลายกลายเป็นว่าค่อยๆคุยค่ะมันจะมีความสม่ำเสมอนะมันบอกแบบนี้ก่อนคือมันจะไม่หายไปแล้วคือหลังจากนี้ไปอ่ะถ้าเกิดคุณเจอคนเนี้ยถ้ามันเคยเป็นคนคุยเก่าแล้วมันเคยหายไปกลับมาต่อไปมันจะไม่หายไปละหรือถ้ามันเป็นคนใหม่เลยความสัมพันธ์มันจะ คือไอ้คำว่าไม่หายไปของเปิ้ลแต่ละคนความถี่ไม่เท่ากันนะแต่ด้วยความเป็นอัด เป็นอัศวินเหรียญมันแปลว่ามันจะมีความสม่ำเสมอค่ะถ้าปกติเขาคุยกับคุณอาทิตย์ละครั้งมันก็อาจจะยังคงอาทิตย์ละครั้งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะแต่มันก็ยังไม่มีใครคุยกันหรือบอกกันไงว่าเรารู้สึกอะไรกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนคาดหวังในความสัมพันธ์ว่าเออเขาควรจะต้อง action หนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว speed มันจะต้องเร็วกว่านี้คุณจะผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะช้า คือคือมันจะแบบไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังแต่ถามว่ามันจะค่อยเป็นค่อยไปไหมมันมีความรักอยู่ตรงนั้นมันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณจะรู้สึกดีกับเขาเขาก็รู้สึกดีกับคุณแต่มันจะเป็น energy ของการที่แบบมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนแล้วก็ยังไม่มีการพูดกันสักทีว่าตกลงเราเป็นอะไรกันเนาะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าอย่างที่เปิ้ลบอกอะว่าเหมือนใครแสดงออกมากกว่าคนนั้นก็อาจจะเหมือน คือมันเหมือนกักๆกันเนาะคือมันมันรู้สึกได้ว่าชอบกันหรือพิเศษแต่ว่ามันดันไม่มีใครเอ่ยปากใช้คำนี้ มันเลยเป็นสี่ถ้วยค่ะของความยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่ไพ่เนี่ยค่อนข้างชัดว่ามีความชอบกัน และมันจะค่อยๆสานสัมพันธ์แล้วกันเนาะ เพราะว่าจากไพ่อย่างที่เห็นอะว่าฝั่งคุณอะเหมือนเราเคยผิดหวังเสียใจมา เรากลัวเจ็บอีก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รีบ ในขณะที่ฝั่งเขาก็เป็นคนตรรกะเยอะมาก เป็นคนแบบคิดว่ามันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมมันดีไม่ดียังไงนะ เยอะมากเลย มันเลยทำให้พัฒนาได้ช้า เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าเป็นไปได้สูงว่าคุณสองคนมันอาจจะมีความแตกต่างกันอะไรหลายอย่าง แน่นอนชัดเจนละ คุณ emotional มากกว่าเขา เขาตรรกะมากกว่าคุณ คนนึงเป็นตรรกะ คนนึงเป็น emo มันก็ดูมีความแบบเออมันจะไปกันรอดไหมหนึ่ง สองมันอาจจะมีเรื่องระยะทาง อาจจะมีเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง อะไรเงี้ย หรือมันเป็นเรื่องของสังคมก็ได้ค่ะ ที่ทำให้คุณสองคนมันเหมือนแบบ คือเขาก็เลยคิดเยอะไง ว่ามันจะพัฒนากับคุณได้ไหม คือถ้าเกิดมันง่ายอ่ะ เขาคงจีบคุณละ แต่เปิ้ลมองว่าอันนี้มันเหมือนกับ อืม ทำไมไม่รู้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกัน คือมันชอบแหละ แต่ว่ามันยังไม่กล้าพูดตรงๆ ไม่กล้าเปิดเผยใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าต่างคนต่างมีอะไรในใจอยู่ อะ ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ อะ เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้คือมันเป็นของคุณจริงๆนะ ก็อดทนค่ะ เดี๋ยวมันจะพัฒนาได้ เพราะมันเห็นความรักอยู่ตรงนั้นทั้งคู่นะ แต่ว่ามันอาจจะต้องช้ามากๆ ใช้คำนี้ช้ามากๆ มันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจว่าคบกันสามเดือนแล้วเป็นแฟนเลย ไม่ เปิ้ลว่าเป็นปี คนเนี้ย คือถ้าเจอปุ๊บมันก็ต้องคุยกันไป คุยกันไป คุยกันไป แต่มันจะไม่หายไปนะ อย่างที่เปิ้ลบอกคีย์ของมันคือความสัมพันธ์ของเรามันจะยังคง continue ไปเรื่อยๆ คือถ้าคุยทุกวันก็คุยทุกวัน ถ้าคุยทุกอาทิตย์ก็คุยทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะไม่มีการหายไป และมันถึงจะค่อยๆพัฒนาได้ค่ะ อาจจะเป็นปีถึงจะได้สานสัมพันธ์กันจริงๆ หรืออาจจะได้รู้ใจกันจริงๆว่า เออชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันต้องพิสูจน์แหละ เปิ้ลมองว่าเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆรู้จัก ถ้าเกิดเราไม่ได้รีบในความสัมพันธ์มากมาย คือก็ไม่ได้มีใคร ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อน ก็ไม่ได้จำเป็นต้องรีบถูกไหม ความรักที่ดีก็คือต้องค่อยๆสร้างอยู่แล้ว แล้วคุณจะมีความรักที่มั่นคงค่ะ ถ้าความรักครั้งนี้เป็นรักที่ใช่นะ ก็ขอให้สมหวังในความรักกันละกัน ใครตรงกับ อี พี นี้บ้างก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ Energy ดีมาก มันชอบมาก เออ เปลี่ยนสักทีเนาะ Energy ที่ผ่านมานะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย